สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดลอุลตร้าแมนกิงกะเจ็ดสีนั่นเอง สำหรับชุดนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Spark Dolls SP Ultra Hero ห้าร้อย Ultraman Ginga Seven Color Collection นะครับ เป็นสินค้าจากทางเว็บไซต์ Premium Bandai นะครับที่เคยเปิดพรีไปเมื่อช่วงปี สองพันสิบสาม หรือก็คือช่วงที่ซีรีส์อุลตร้าแมนกิงกะฉายนั่นเองนะครับผม จริงๆกล่องนี้เนี่ยผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่าคลิปมันก็นานแล้วเนาะก็เลยแบบอยากจะเอามาปัดฝุ่นรีวิวใหม่กันสักหน่อยนะครับ และอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้นะครับทางเว็บไซต์คิดแอนขายเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นแถมชุดนี้ไปฟรีๆด้วยนะครับเมื่อซื้อสินค้าพรีเมียมบันไดครบทุกๆ สามพัน บาทขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าโปรโมชั่นนี้มันก็หมดไปแล้วนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ทันโปรโมชั่นนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บไซต์คิดแอนขายเนี่ยเขาก็ไม่ได้แจกชุดนี้ในครั้งแรกนะครับคือกล่องเนี้ยที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยก็ได้มาจากเว็บไซต์คิดแอนขายเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมได้มาตั้งแต่แบบหลายปีแล้วนะครับผมซึ่งแต่แต่ตอนนั้นมาเนี่ยเขาก็มีแถมอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าโปรโมชั่นแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับยังไงถ้าใครสนใจเนี่ยก็คอยติดตามเพจคิดแอนคิดไว้ได้เลยนะครับผมเวลามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูรายละเอียดของกล่องกันเลยนะครับผมมาเริ่มดูรายละเอียดหน้ากล่องกันเลยนะครับสำหรับด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีภาพของอุลตร้าแมนกิงกะอยู่ด้านซ้ายนะครับผมที่บอกเลยว่าสวยงามแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับเนี่ยแบบกำลังหันข้างนะครับแล้วคือจัดแสงสวยมากเลยนะทั้งคริสตัลบนหัวคริสตัลตรงอกที่ไหล่โอ้โหงามสุดๆนะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีโลโก้ซูบูรายะแล้วก็โลโก้ซีรีส์อุลตร้าแมนกิงกะนะครับและด้านล่างก็เป็นโลโก้บันไดนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อสินค้านะครับ Spark Dolls SP Ultra Hero ห้าร้อย Ultraman Ginga Seven Color Collection นะครับ นี่เลย ด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นชื่อสินค้านะครับ อีกด้านหนึ่ง ก็เหมือนกันนะครับผม มาดูด้านหลังกันนะครับนี่เลยด้านหลังนะครับก็จะมีภาพของอุลตร้าแมนกิงกะในรูปแบบพลังต่างๆนะครับมาครบเจ็ดสีเลยนะครับผมก็จะมีตั้งแต่กิงกะไฟเยอร์บอลนะครับกิงกะธันเดอร์โบลนะกิงกะสแลชกิงกะครอสชูตกิงกะคอมฟอร์ตกิงกะซันไชน์แล้วก็กิงกะเซเบอร์นะครับ นี่เลยก็จะมีภาพพร้อมกับคำอธิบายพลังนะครับว่าพลังแต่ละรูปแบบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ซึ่งก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับอ่านไม่ออกนะ ใครแปลออกก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับผม มาดูด้านบนกันนะครับ สำหรับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นภาพของอุลตร้าแมนกิงกะที่กำลังใช้พลังในรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งภาพเนี่ยก็มาจากซีรีส์เลยนะ สวยเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดคำเตือนอะไรต่างๆนะครับพร้อมกับบอกว่ามีตัว life size หรือสติกเกอร์เนี่ยสามารถเอาไปเล่นกับตัว ดี เอ็กซ์ ได้นะครับผม นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับชึบอ่าพอแกะออกมาแล้วนะครับเราก็จะเจอกับซอฟอุลตร้าแมนกิงกะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่เรียงมาอย่างนี้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับนี่กับกิงกะไฟเยอร์บอลนะครับผมรูปแบบพลังสีส้มสีแดงนะครับ นี่โอ้โห บอกเลยว่าสวยงามสุดๆนะครับนี่อุลตร้าแมนกิงกะแบบสีแดงแรงสามเท่าเลยนะครับผม
ว้าว
โอ้โหคือ สวยจริงๆนะครับ อ่ะด้านข้างนะครับผม นี่เลยตัวคริสตัลต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู detail ใกล้ๆแล้วกัน นี่ โอ้โหคือแบบสีแดงก็จะเป็นสีแบบมันๆนะครับซึ่งบอกเลยว่าสวยงามนะ นี่ งามสุดๆนะครับผม จุดขยับก็เหมือนซอฟทั่วไปเลยนะครับแขนสามร้อยหกสิบสองข้างเอวก็สามร้อยหกสิบเช่นกันนะครับซึ่งก็เป็นแบบนี้ทุกตัวนะครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยก็แม่พิมพ์เดียวกันนะครับแค่เปลี่ยนสี นี่เลยใต้เท้านะครับก็จะมีลายทรายนะครับผมสามารถเอาไปเล่นกับ ดี เอ็กซ์ ได้นะครับ ถือว่า สวยงามและเท่มากๆเลยนะครับสำหรับกิงกะไฟเยอร์บอลนะครับนี่แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับผมไม่ล้มนะสุดยอดมากๆสำหรับตัวที่สองนะครับก็จะเป็นตัวของอุลตร้าแมนกิงกะธันเดอร์โบลต์นะครับรูปแบบพลังสายฟ้านะครับนี่เลย คริสตัลทั้งร่างกายเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเขาก็จะลงมาแบบสีเหลืองทองนะครับงามอร่ามเลยทีเดียว นี่ด้านข้างนะครับผม อีกด้านหนึ่ง ด้านหลังนะครับ ด้านบนใต้เท้า นะครับผมก็มีสติกเกอร์ไว้เล่นกับ ดี เอ็กซ์ นะครับ มาดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่ดูคริสตัลโหบอกเลยว่า สวยงามมากๆเลยนะครับสีเหลืองเนี่ย เท่มากเลยอะนะครับผม งามครับงาม ยืนได้ไหม นี่ก็ยังยืนได้ปกตินะครับมาดูตัวที่สามกันต่อนะครับกับกิงกะสแลชนะครับผมตัวนี้คริสตัลเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะครับ บอกเลยว่าลงมาสวยเลยนะครับผมนี่แบบ โหให้ความรู้สึกแบบเท่มากเลยนะครับสีม่วง สวยมากนะครับ มาเดี๋ยวดูใกล้ๆกัน นี่เลยโอ้โห สีม่วงนะครับบอกเลยว่างาม งามสุดๆนะครับผม ชอบมากเลยอะนะครับ มาลองยืนดู นี่ก็ยืนได้นะครับผมมาถึงตัวที่สี่กันนะครับสำหรับตัวที่สี่เนี่ยก็เป็นอุลตร้าแมนกิงกะครอสชูตนะครับผม ก็เป็นท่าไม้ตายหลักของอุลตร้าแมนกิงกะเลยนะครับรูปแบบของคริสตัลเนี่ยก็จะมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยต่างจากปกติเท่าไหร่นะปกติสีฟ้าอันนี้สีน้ำเงินนะครับ แต่ก็สวยงามมากๆเลยนะครับนี่ ลงสีแบบเมทัลลิกเลยนะครับสีน้ำเงิน สวยครับสวย ตัวนี้ก็ยืนเท่ๆเลยนะครับ นี่มาถึงตัวที่ห้ากันแล้วนะครับกับอุลตร้าแมนกิงกะคอมฟอร์ตนะครับสำหรับตัวนี้คริสตัลเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งก็ดูแปลกตาดีนะครับผม นะก็สวยงามเลยนะครับสีเขียวมรกตนะครับผม นะเดี๋ยวก็มาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ นี่ดูความงดงามของสีเขียวนะ คือแบบตัดกับสีตัวมากเลยครับ ตัวสีแดงคริสตัลสีเขียว สวยเลยนะครับ ก็สวยงามนะครับตัวนี้ มาดูตัวที่หกกันต่อนะครับ สำหรับตัวที่หกเนี่ยก็คืออุลตร้าแมนกิงกะซันไชน์นั่นเองนะครับ รูปแบบของคริสตัลเนี่ยก็จะมาเป็นสีชมพูนะครับ บอกเลยว่าสวยงามน่ารักมากๆนะครับ นี่ด้านข้างนะครับผม ด้านบนด้านล่าง เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่สีชมพูก็ลงมาสวยเลยนะครับ นี่เลย สวยงามนะครับผม สีแบบน่ารักเลยนะครับ สีแดงชมพู สวยงาม มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ กับตัวที่เจ็ดกิงกะเซเบอร์นะครับผม รูปแบบของคริสตัลก็จะมาเป็นสีขาวนะครับ นี่เลย ก็คือแบบสวยงามแล้วก็เท่สุดๆเลยนะสีขาวเนี่ยนะครับ นี่งามครับงาม มาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เลยตัวของสีขาวเนี่ยก็จะเนื้อสีคล้ายๆกับสีแดงของกิงกะไฟเยอร์บอลนะครับ มันจะเป็นแบบสีแบบมันๆนะ ก็สวยงามเลยนะครับ เอาไปยืนตั้งโชว์เท่ๆได้เลยนะครับ มาลองเล่นกับ ดี เอ็กซ์ กันสักหน่อยนะครับ
ウルトライブウルトラマンギンガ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 。ウルトライブゴーウルトラマンギンガギンガギンガ。
ผมขอเล่นให้ดูตัวเดียวพอนะครับ เพราะว่าเสียงก็เหมือนกันทุกตัวนะ นี่พอเอามายืนรวมกันแล้วเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้โหเรียงกันเจ็ดสีนะครับผม งามแท้ๆเลยนะ เดี๋ยวลองเอามาเทียบกับกิงกะสีปกติกันดูนะครับ ตัวนี้คือสีปกตินะสีฟ้านะ นี่เลยก็บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ โดยรวมก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็คือการย้อมแมวนะ แต่ก็เป็นการย้อมที่สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ด้านหลังก็ลงสีเท่ากันเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามสุดๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่เทียบให้ดูชัดๆเลยนะครับ ระหว่างกิงกะครอสชูทแล้วก็กิงกะแบบปกตินะ นี่ สีฟ้าสีน้ำเงิน ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Spark Dolls SP Ultra Hero ห้าร้อย Ultraman Ginga Seven Color Collection นะครับ โดยรวมชุดนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับ คือแบบตัวกล่องอะทำออกมาได้พรีเมียมสุดๆเลยนะครับ ส่วนตัวอุลตร้าแมนกิงกะทั้งเจ็ดสีเนี่ยก็ลงสีมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยนะ บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนอุลตร้าแมนกิงกะหรือสายเก็บ Spark Doll ตัวพิเศษเนี่ยไม่ควรพลาดกับชุดนี้เลยนะครับโอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย